แค่นี้ ฉันก็ได้เงินไปกินข้าว แล้วก็ซื้อของแบรนด์เนมที่ฉันอยากได้แล้ว ไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวสิ นี่แก เมื่อกี้ไม่มีใครเอาอะไรให้แกเลยใช่ปะ
ไม่มีครับ
ถ้างั้น แกอยากได้ของพวกนี้ปะ
อยากครับ ถ้าได้เงินนี่ผมว่าผมเอาไปใช้ซื้อกับข้าวได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ
นี่ แกคิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะยอมยกของพวกนี้ให้แกเหรอ ไม่ให้หรอก ถ้าแกอยากได้อะแกก็ไปทำงานสิ ว่าซื้ออะไรดีนะ กระเป๋ารองเท้า ไปกินอะไรนะ
ทำบุญทำทานหน่อยครับ ทำบุญทำทานหน่อยครับพี่